ยินดีต้อนรับแฟนๆ The Shock กลับเข้าสู่ The Shock Story อีกครั้งหนึ่งใน EP นี้นะครับ ใน EP นี้เป็นเรื่องของรีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ ซึ่งคุณพิมพ์ส่งเรื่องนี้เข้ามาให้พวกเราชาว The Shock ได้แบ่งปันประสบการณ์หลอนที่คุณพิมพ์ไปเจอมานะครับ เมื่อปี 2547 ครับ คุณพิมพ์ได้ไปสัมมนาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก แล้วก็ได้ห้องพักเดียวกับลูกน้องซึ่งเป็นผู้หญิงชื่อเมย์ บังเอิญสามีกับลูกของคุณเมย์เนี่ยเขาตามมาเที่ยวด้วย คุณเมย์ก็เลยแยกไปเช่าห้องอีกห้องหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ติดกับห้องของคุณพิมพ์นั่นแหละครับ เลยทำให้คุณพิมพ์ก็ต้องนอนคนเดียวในการไปสัมมนาครั้งนี้ ห้องพักที่รีสอร์ทจะเป็นสไตล์บาหลี ประตูเป็นไม้และห้องก็กว้างมาก ตอนนั้นเป็นรีสอร์ทที่เพิ่งเปิดใหม่เอี่ยม ตอนดึกคุณพิมพ์ก็ปิดไฟนอนตอนเที่ยงคืนพอดี แต่ก็ยังไม่ทันหลับ ได้ยินเสียงประตูไม้หน้าห้องเขย่าดังโครมโครม แล้วก็มีเสียงเหมือนเด็กหรือผู้หญิงเสียงเล็กๆร้องว่า ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยค่ะ คุณพิมพ์ก็ลุกขึ้น แต่ไม่กล้าเปิดประตูเพราะว่านอนคนเดียว ก็เลยตัดสินใจเปิดผ้าม่านหน้าห้องดู แต่ก็ไม่เห็นมีใครหน้าประตูเลย ทั้งๆที่ประตูก็ยังถูกเขย่าอยู่ คุณพิมพ์ก็เลยเปิดไฟแล้วสวดมนต์ สวดชินบัญชร แผ่เมตตาแล้วเข้านอน ซึ่งจากนั้นเหตุการณ์ก็สงบและหลับสบายตลอดคืน พอ 7:30 น.คุณพิมพ์ก็ไปเจอคุณเมย์ที่โต๊ะอาหารเช้า คุณเมย์หน้าซีดแล้วถามว่า ห้องพี่พิมพ์เมื่อคืนมีอะไรบ้างไหมคะ ก็มีเด็กมาเขย่าประตูเรียกพี่นะ แต่คงไม่ใช่คนหรอกจ้ะ เด็กคนนั้นเขาไปหาเมย์เหมือนกัน คืนนั้นครอบครัวคุณเมย์เข้านอนราว 4 ทุ่ม ซึ่งคุณเมย์มีลูกเล็กๆอายุ3 ขวบมาด้วย พอเที่ยงคืนกว่าๆแฟนคุณเมย์ก็ตกใจตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงใครสักคน วิ่งเล่นในห้อง ซึ่งเขาลืมตาตื่นมา เห็นเด็กตัวเล็กๆวิ่งวนอยู่ในห้องหัวเราะคิกคักคิกคัก แฟนคุณเมย์ก็นึกว่าลูกชายลุกมาซน พอจะดุ แต่มองไปข้างๆตัวก็ปรากฏว่าลูกชายยังนอนอยู่ข้างๆในใจก็คิดว่า ผีแน่ๆ คิดแค่นี้เด็กคนนั้นก็หยุดวิ่งวนแล้วหันมามองเขา แล้วก็วิ่งปรี่เข้ามาหาจับแขนเขาด้วยมือเล็กๆที่เย็นเฉียบ แฟนคุณเมย์เลยตกใจโวยวายลุกขึ้นเปิดไฟ พอคลายความกลัว แล้วก็นอนต่อ พอตี 3แฟนคุณเมย์สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีก ก็เจอเด็กคนนั้นกำลังมาวิ่งอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้มีชายหนุ่มมาหนึ่งคน กับหญิงสาววัยกลางคนอีกหนึ่ง ยืนอยู่ที่มุมห้อง แฟนคุณเมย์มองดูแล้วก็มุดเข้าใต้ผ้าห่มไม่กล้าโผล่หน้ามาดูอีกเลย แต่เขาบอกว่า3คนนี้ไม่ใช่พ่อแม่ลูกกัน นั่นคือสิ่งที่แฟนคุณเมย์รับรู้แต่อธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไร พอตื่นเช้า แฟนคุณเมย์ก็รีบออกไปซื้ออาหารใส่บาตรที่วัดใกล้ๆกับรีสอร์ท แล้วก็ยังซื้อขนมและน้ำแดงมาเซ่นไหว้ที่ห้องพักด้วย ปรากฏว่าคืนนั้น เด็กและชายหญิง3คนนี้ไปอยู่ที่ห้องพักของผู้เข้าร่วมสัมมนาอีกหลายห้อง บางคนเจอเด็กไปนั่งในตู้เสื้อผ้าหรือเจอผู้หญิงมายืนซบหน้ากับผนังแล้วร้องไห้กลางดึก เรียกว่าโดนกันทั่วหน้า ทุกคนที่ไปร่วมสัมมนาพยายามถามพนักงานที่นั่นว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ แต่ทุกคนปิดปากเงียบ บอกแต่ว่าไม่มีอะไร ทีมงานสัมมนาเลยไม่กล้าคาดคั้นกลัวน้องเขาจะตกงาน หลายปีผ่านไปบังเอิญคุณพิมพ์ก็ได้กลับไปที่รีสอร์ทนี้อีกครั้งในฐานะวิทยากร สังเกตเห็นว่า รีสอร์ทขยายจนใหญ่โต แต่รื้อบ้านชุดเก่าที่คุณพิมพ์เจอผีครั้งนั้นออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยถามพนักงานดู โชคดีที่ครั้งนี้เจอพนักงานกล้าบอก เขาบอกว่าตอนที่สระว่ายน้ำที่นี่เปิดใช้ใหม่ๆมีเด็กเล็กๆจมน้ำตาย1คน หลังจากนั้นก็มีคนเจอเด็กคนนั้นมาเที่ยวกวนพนักงานมาถามหาพ่อหาแม่บ้าง มาชวนเล่นบ้าง จนกระทั่งมีชายหนุ่มคนหนึ่ง นั่งทานเหล้าอยู่ดีๆก็บอกเพื่อนว่า จะไปเล่นกับเด็ก แล้วเดินหายไป มาเจออีกทีก็คือ เขาจมน้ำตายจนลอยอืดอยู่ในสระบัว และสุดท้ายห่างจากนั้นไม่ถึงปี ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพายเรือเล่นอยู่ในสระบัวแล้วช็อก เสียชีวิตคาเรือพายโดยไม่มีใครทันสังเกต หลังจากนั้นเจ้าของรีสอร์ทก็รื้อบ้านชุดเดิม ตรงริมสระบัวตรงนั้นแล้วทำบุญครั้งใหญ่ บางคนสังเกตว่าเด็กคนที่จมน้ำตายคนแรกนั้น คงหาคนไปคอยดูแลเขาแทนพ่อและแม่ บางทีน้องเขาคงยังไม่ถึงที่ตายจริงๆ ปัจจุบันรีสอร์ทนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่แต่ไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวน่ากลัวแล้วซึ่งเขาทั้งสามก็อาจจะไปเกิดกันหมดแล้ว ก็เป็นได้ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ สำหรับ EP นี้ เป็นเรื่องของรีสอร์ทใกล้ๆกรุงเทพนี่เองจังหวัดนครนายกนะครับทุกที่มีเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นที่ส่วนตัวที่สาธารณะถนนหนทางทุกที่ล้วนมีเรื่องราวเพียงแต่ว่าใครจะเจอหรือไม่เจอถ้าเจอก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเขา คิดในแง่ดีเอาไว้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสีผีไม่มีญาติผู้ตกทุกข์ได้ยากเอาไว้ก่อนเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเจอ <laughs> ติดตามกันใหม่ EP หน้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่ไหน The Shock Story ชอบไม่ชอบอยากฟังเรื่องแนวไหนอย่างที่บอกครับคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ